ไม่เว้ย ยังไงฉันก็ไม่ยอมเป็นละมั่งหรอก
เอ้าแล้วแกไม่สงสารพี่บานเย็นเหรอวะ
แล้วแกไม่สงสารฉันเหรอวะ
แกไม่เป็นไรหรอกนะ ทุกปัญหามีทางออกเว้ยถ้าแกหาทางออกไม่เจอนะแกก็ออกทางที่แกเข้ามาก็ได้
ไอ้ปัน แต่ในกรณีนี้ ฉันกำลังจะโดนเข้าตรงทางออก
ไม่ต้องห่วงแล้วครับคุณธันวา แค่คุณธันวาเข้าไปพิสูจน์ให้เห็นธาตุแท้ของมันเท่านั้น ถ้าเกิดไอ้แอร์รั่วมันคิดจะทำอะไรคุณธันวานะ เดี๋ยวผมอ่ะ จัดการมันเอง พูดแล้วหมั่นไส้เอาสักดอก
อ๋อ เพื่อพี่บานเย็นเนี่ยเขาจะได้ตาสว่างแล้วไม่ต้องมาเสียใจทีหลังว่ามีแฟนเป็นเกย์ แกท่องไว้นะเว้ยเพื่อพี่บานเย็นเพื่อพี่บานเย็น
นี่พี่บรรเย็น
ค่ะ
ถ้าไม่รักเนี่ยไม่ทำให้หรอกนะ มึงห้ามมันให้ทันด้วย
เออทันอยู่แล้ว
นี่ ต้องคนจริงอย่างนี้ โอ้ย
ร่อน มานั่งข้างๆวาสิ ทำไมฉันต้องมาทำอย่างนี้ด้วยวะ
เห็นยังน้องบานเย็นว่าแอร์รั่วมันนั่งทะแนบสนิทขนาดนั้นนะ
ก็แค่ผู้ชายนั่งแนบสนิทกับผู้ชาย ดูเป็นเกย์ตรงไหน
ร่อน ชื่อแอรอนเนี่ยไม่รู้ว่าร่อนไหวไหม ถ้าจะชวนไปเที่ยวกลางคืนเนี่ย ไม่รู้ว่าจะเต้นไหวหรือเปล่า
วายสิ เขาเต้นเพลงประจำตัวธันวาด้วยนะ
เพลงประจำตัวอะไรอะร่อน
ก็นี่ไง
วาวาระอาวาวาระ คันวา
เป็นไงน้องบานเย็นออกตัวแรงขนาดนี้เชื่อหรือยัง
ก็แค่ผู้ชายชอบเต้นดูเป็นเกย์ตรงไหน
ไม่เชื่ออยู่เนี่ยเอวดีซะขนาดนี้
บานเย็นไอรอนมันเต้นขนาดนี้ยังไม่เชื่ออีกเหรอ
หยุดนะ เจเจ เจเจ
เฮ้ยพี่ป้อมมือ
มืออะไรเจเจ
เมื่อกี้เจเจฝันร้ายน่ะพี่จ๋า เมื่อกี้เจฝันว่าพี่เบิ้มเนี่ยถูกเข็มสักแทงมือทะลุเลยอ่ะ
อันนี้ป่ะเจเจ
เฮ้ย มันของจริงนี่ ไม่ได้ฝัน
ก็ฝันที่ไหนกันล่ะให้เจเจ ก็แกให้เบิ้มมันสัก แล้วเข็มก็แทงมือมันจริงๆแต่แกไม่ต้องห่วงนะมันไปทำแผลมาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สักให้แกเสร็จแล้ว
ฮะ สักเสร็จแล้วเหรอพ่อ
ใช่ เอ้านี่แกไม่รู้สึกเจ็บเลยเหรอ
พ่อพูดถูกแล้ว เจเจรู้สึกเจ็บแป๊บๆไงก็ไม่รู้อ่ะ
นี่ไง พอแกรู้สึกเจ็บปุ๊บ แกก็จะรู้สึกถึงความเป็นลูกผู้ชาย อย่างที่พี่เบิ้มชัยเคยเป็นไงเจเจ
เจเจคิดว่า เจเจเริ่มมีความรู้สึกแบบนั้นแหละพี่เบิ้ม
เอาละ ได้เวลาที่แกจะได้เห็นรอยสักที่แสนจะภาคภูมิใจแกเสียทีไอ้เจเจ
ดู
โอ้โหหล่อจัง
โอ้ ให้ถือแล้วก็ดูรอยสัก ไอ้นี่เดี๋ยวมาตบโชว์พ่อเลย
มองไม่เห็น
โอ้ย ไม่ต้อง เดี๋ยวพ่อจะช่วยแกเอง
โอ้โหพ่อทำไมกระจกมันบานใหญ่ขนาดนั้นน่ะ
ก็จะได้เห็นรอยสักแกเต็มตาไง อ้าวงั้นแกดูให้เต็มตัวเลย
โอเค เฮ้ย พี่เบิ้ม นี่พี่เบิ้มสักอะไรเจเจเนี่ยไอ้งูเขียวบ้าอะไรเนี่ย
เฮ้ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่งูเขียวนะเว้ยมันเป็นลูกมังกรที่มันจะโตเป็นพญามังกรในอนาคต
พี่เบิ้ม
ไม่ใช่เบิ้มนะมงชัยเป็นคนสั่งให้สัก
พ่อ นี่ พ่อสั่งพี่เบิ้มสักอะไรเจเจเนี่ย
ก็แกอยากสักพ่อก็ให้เบิ้มสักแล้วไง
เจเจอยากสักลายแก๊ง ไม่ได้อยากสักลายกองแก๊งแบบนี้อ่ะ
เมื่อตะกี้สักเสร็จใหม่ๆแกก็ยังฮึกเหิมอยู่เลยเนี่ย
ก็จะฮึกเหิมเนี่ย ผมยังไม่ได้เห็นลายงูบ้านี่ไงพ่อ หมดกัน ศักดิ์ศรีลูกผู้ชายของเจเจ
เห็นแล้วเห็นหรือยังว่าศักดิ์ศรีของลูกผู้ชายไม่ได้อยู่ที่รอยสัก แต่มันอยู่ที่หัวใจ ตะกี้เนี่ยแกฮึกเหิมเนี่ยเพราะใจของแกไง
แต่ไงพ่อไม่น่าทำแบบนี้นะพ่อน่าจะมาพูดดีๆกับเจเจอ่ะ นี่พ่อรู้หรือเปล่า ว่าลายบ้าเนี่ยมันต้องอยู่กับเจเจไปตลอดชีวิตเลยนะพ่อ พ่อนึกดูนะ เจเจไปเตะบอลถอดเสื้ออายสาวตาย ปีกซ้ายฉายางูเขียวติงตังเนี่ย
เจ นี่หยุดบ่นได้แล้ว หยุดโวยวายได้แล้ว งูเขียวติงตองข้างหลังเนี่ยนะ ไม่ได้สัก
ฮะ
ไม่ได้สัก
จริง ๆ แล้วเนี่ยนะ ไอ้ลายงูเขียวเมื่อกี้เนี่ย ใช้ปากกาเมจิกวาดล้วนๆเลยครับ
แล้ว ไอ้แผลที่มือพี่เบิ้มอ่ะ
อ้าว นี่ไง การแสดงล้วน
แค่ไม่อยากให้เจเจสักเนี่ย พ่อทำถึงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ๆเครียดเครียด
ก็เพราะแกมันดื้อไง พูดยังไงแกก็ไม่เชื่อฉันหรอก ฉันเลยต้องการวางแผนเผื่อแกจะคิดได้บ้างไง
เพราะจริง ๆ แล้วเนี่ย เจเจไม่อยากจะสักหรอกพ่อแต่เห็นไอ้เข็มบ้าเนี่ย โอ้ เข็มหรือชั่วโมงแทงกบเลย ใหญ่ใหญ่นะ แต่ว่าไหนๆก็ตามเถอะ พี่เบิ้มก็ได้เขียนไอ้หนอนชาเขียวนี่ไว้หลังที่เจเจเรียบร้อยแล้ว
งูเขียวเจเจ
มังกรน้อยให้เกียรติพี่นิดนึง
เจเจวานพี่เบิ้มนิดนึง พี่เบิ้มเนี่ย ช่วยวาดมังกรขี่จักรยานให้เจเจหน่อยนะพี่ เจเจจะไปอวดเพื่อนในแก๊ง
ยังไม่สำนึก
ไม่เข็ด
มันเหรอฮะ มึงเหรอ
อะไรนะ คุณแอรอนเป็นเกย์เหรอ จริงเหรอคะคุณแอรอน
I am so sorry แต่นี่แหละคือตัวตนของแอรอน
แอรอนนั่งเลย เดี๋ยวก็ถีบเละ ไม่สลด
แอรอนมาชอบธันวาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยฮะ
ตั้งแต่ใหญ่มาอยู่ในหมู่บ้านวันแรกนะครับ
อ๋อ แล้วนี่จะแต่งงานกันวันไหนจ๊ะ
หลังงานศพแกวันหนึ่งเนี่ยการคาบทาง
ที่คุณแอรอนบอกว่าชอบเยนหลี เยนหลีเป็นคนน่ารัก จิตใจดี ทั้งหมดเนี่ย คุณแอรอนทำไปเพราะจะหลอกใช้เยนหลีเพื่อที่จะเข้าหาคุณธันวาใช่ไหมคะ
มันไม่ใช่อะ ไม่ใช่คือแอรอนชอบยาลีจริง ๆ นะ คือยาลีก็น่ารัก แล้วก็ มีน้ำใจจะทำแผลให้แอรอน จะพาไปหาหมอทำยังพาไปรู้จักคนนี้คนนั้นในหมู่บ้านอีกด้วยอ่ะ ยาลีเป็นคนดีจริง ๆ อ่ะคือ แอรอนอยากได้ยาลีเป็นเพื่อนสาวสุดๆเลยนะ
แอรอนอยากได้พี่บานเย็นเป็นเพื่อนแล้วมันเกี่ยวอะไรกับผมล่ะ
ก็ เพราะ I like ยาลีนะ แต่ I love you ธันวา
นี่แม่ โลกเรามันอยู่ยากขึ้นเรื่อยๆนะ แล้วนี่แอรอน นำบัตรผมเผื่อจะแปลงเพศนะ ก็พ่อทำวิกฤตให้เป็นโอกาสไง
ผมขอโทษที่ทำให้เยลลี่เข้าใจผิดนะ ขอโทษทุกๆคนด้วยนะครับที่ทำให้แบบ เรื่องวุ่นวายมันเกิดขึ้นนะ
จ้า
ยังไงผมก็ ขอตัวกลับก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
จ้า
โอ้ยรอน
ดีนะคะที่พ่อกับแม่มาทันไม่งั้นพี่ธันวาได้ต่อยคุณแอรอนตายแน่
ใครบอกพี่เนี่ยจะตาย
โอ้โหฉันแกไม่ตายหรอกแกต้องเจอเพลงนี้
วาวาอาอาอาธันวา โอ้ยการข้ามทานได้ทีเอาใหญ่เลยนะ
อุตส่าห์เจอฝรั่งที่ถูกใจแล้วอะทำไมต้องเป็นเกย์ด้วย
โอ้ยพี่บานเย็นคะแล้วทำไมพี่บานเย็นถึงชอบแต่ฝรั่งล่ะคะทำไมไม่ชอบคนไทยจีนแขกหรือเกาหลีแบบอ่อง
เพราะว่าพี่ไม่ชอบคนเจ้าชู้นะคะ คือเยลลีได้ยินมาว่าฝรั่งอ่ะเขารักเดียวใจเดียวค่ะแต่เยลลีไม่คิดว่าจะมาเจอคนรักเดียวใจเดียวแล้วก็รักไม้ป่าเดียวกันด้วย
บานเย็นคนดีหรือไม่ดีมันมีอยู่ทุกชาติแหละไม่เกี่ยวกับเชื้อชาติหรอก
ค่ะ
ใช่แล้วครับ แต่ถ้าคนดีๆมันต้องชายชาติทหารอย่างพี่
จริงๆแล้วเยลลีไม่ได้รังเกียจนิสัยหรือว่าเชื้อชาติหรอกนะจ๊ะแต่เยลลีรังเกียจหนังหน้าพี่เนี่ย
บานเย็นวันหลังนะจะรักใครชอบใครอ่ะก็ใช้เวลาศึกษานิสัยใจคอกันให้ดีๆซะก่อน อย่าดูแต่หน้าตานะเพราะว่าไม่ใช่ทุกคนนะที่จะมีโอกาสได้มีสามีที่ทั้งหล่อ และก็นิสัยดีอย่างสามีฉันเนี่ย
โอ้ ยแม่เอาความจริงมาพูดพ่อเขินหมดเลย
มันจริงๆนี่
ผมว่าเรื่องราวมันก็จบลงได้ดีแล้วนะครับถ้างั้นเนี่ยผมขอตัวขึ้นไปเคลียร์งานข้างบนก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนจะไปเคลียร์งานเนี่ย
นั่นไงมัดเขาให้เลย
มาเคลียร์ฉันก่อนไหมแกรู้ไหมแกเกือบทำให้คุณอานี่มีหลานสะใภ้เป็นฝรั่งแล้ว
เฮ้ย จริงเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแค่เกือบเองโอ๊ย
Look-Pee-Look-Nong ยังไม่จบเดี๋ยวกลับมาติดตามชมกันต่อนะครับ